สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะพาเพื่อนๆไปออกทริปกันนะครับทริปกินกาแฟนะครับแดกกาแฟสแต็กลาบนะครับเดี๋ยวนี้เราเจ้าเขียวอีออกไปขี่เล่นแบบสโก๊กดกดาร์กข้อมูลใหม่ 41.2 11.7 ม้าหน่อยนะครับไม่รู้จะแรงหรือเปล่าก็เดี๋ยวต้องไปขี่เล่นกันดู ไหวหรือเปล่า โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีโคตรพ่อโคตรแม่พี่น้องชาวไทยเชื้อสายดาวยุโรปทุกท่านนะวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วสจระวันหรืออินฟินิตี้แบงค์สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะพาเพื่อนๆไปออกทริปกันนะครับทริปกินกาแฟนะครับแดกกาแฟสแต็กลาบนะครับมีน้องสารคามมา2คัน ไอเฮียเฟรม แล้วก็เขียวอีพี่ระเหอแล้วก็น้องอั๋นแล้วก็ไปรุ่นลุยบานะครับ <laughs> แล้วก็น้องชาย น้องช้างนะครับกับเพื่อนอีก2คนนะครับก็สุดทางรักนะครับสจนวันเจ้าว่ะ ไปเดี๋ยวนี้เราเจ้าเขียวอีออกไปขี่เล่นแบบสโก๊กดกดาร์กข้อมูลใหม่ 41.2 11.7 ม้าหน่อยนะครับไม่รู้จะแรงหรือเปล่าก็เดี๋ยวต้องไปขี่เล่นกันดูนะครับไปทริปสแต็กลาบนะทริปสแต็กลาบ ไปเดี๋ยวไปขี่ชิวๆกันหน่อยครับ run-in หน่อย run-in นะเป็นไงคันนี้ไม่เคย run-in เลยนะล้อหลังเบี้ยวด้วยเดี๋ยวเปลี่ยนล้อละช่วงนี้ก็สำหรับใครที่บ้านอยู่โซนที่มันสูงๆก็ใส่ห่มผ้าหนาๆใส่เสื้อกันนงกันหนาวนะครับเพราะว่าอากาศค่อนข้างที่จะเย็นนะครับก็ฝากกันไว้ด้วย เนี่ยเป็นไง ไอ้เหี้ยเฟรมมันมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยท้ายรถไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย พ่อมึงอะ ไอ้เหี้ยนี่มันขี่รถไม่ค่อยรู้ความนะครับน้องๆต้องคอย กระจอกกระจากมันนะครับผมเดี๋ยวมัน ไอ้สัตว์เห่าด้วย ข้างหลังยังไม่มาเลย ไหวเปล่า ไป เลย ครับก็ไม่มีใครไหวกับสจเหมือนเดิมนะครับนี่ขนาดรันอินนะน้องชายหน้าลอยแบบมันเหวอมันต้องขึ้นอย่างนี้เลยอะคือแบบคือรถพี่แรงอะครับเพียงไม่ได้แอคนะก็ด่านใช่ไหมนั่น ต้องพูดยังไงเขาเรียกว่า ทำเองนะครับ แรงเองนะครับผมก็ไม่แรงก็ไปโทษใครนะครับโทษกูฮะก็สำหรับข้อมูลใหม่ที่หาไปก็ถือว่าจัดว่าเด็ดนะต้องบอกว่าจัดว่าเด็ดใช้ได้นะฮะแก้วแก้วจากก็มาแก้วเนี่ยประมาณนั้นแหละ ไปเดี๋ยวก็ <coughs> น่าจะมีให้หวดอีกทีหนึ่งคือออกไฟแดงนะครับแล้วเราก็จะขี่เล่นกันแล้วนะครับผมสำหรับใครที่ออกตัวไม่ดีก็ เตรียมตัวโดนแดกกันเลยนะครับแต่ว่าสำหรับใครสำหรับกูนะฮะก็อาจจะเสียว90องศาอยู่เหมือนกันนะครับเมื่อกี้ก็เพราะได้ยกคันเร่งอยู่จังหวะหนึ่งครับผมก็ไม่มีใครไหวนะครับ <laughs> ครับจริงๆน้องยอมยกเขาเร่งให้กูนะครับบอกว่าพี่งวดนี้พี่เอาไปเลยพี่ปิดคลิปเมื่อไหร่มึงเจอกูแน่ว่าซ่าน <laughs> ไป โอ้ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ ไปลุยๆกันวินวิน อากาศแม่งเย็นชิบหาย บอกเลยว่านี่ขนาดแดดขนาดนี้กูยังหนาวเลยนะเอาจริงๆนะ นั่นแหละแล้วน้องๆเขาเปิดเรียนมีใครเปิดปิดเทอมเปิดเทอมปิดเทอมอะไรกันบ้างยังวะเนี่ย โควิดเนี่ยไปโรงเรียนกันได้ยัง พี่ก็อยู่แต่บ้านไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะก็ไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวที่อะไร โลกเขาอัปเดตเป็นยังไงกูยังไม่รู้เลยครับก็งงเหมือนกันนะผมใช้เวลาวันวันหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังพี่เนี่ยใช้เวลาอยู่ในโรงกลึงในวันหนึ่งประมาณอันนี้พี่จะบอกนะ ตื่นมาใช่ไหม8 โมงเนี่ยอาบน้ำลงมาจัดการอะไรที่หน้าคอมเทรดหุ้นเทรดควยแล้วก็จะเสร็จประมาณ10 โมงนะครับผม แล้วก็ลงคลิปพอดีนะแล้วก็เข้าเขาเรียกว่าอะไรนะเข้าใน เวทลงกลึงอีกประมาณรู้สึกว่าจะ ตั้งแต่10 โมงครึ่งจนถึงโอ้ ยาวเลยนะหนาวไม่ออกไฟแดงอะ ออกไฟแดงออกไฟแดงไฟแดง10 โมงครึ่งจนถึงบ่าย 3ออกมาแดกข้าว <coughs> แดกข้าวเสร็จก็ กว่าจะนี่ก็ประมาณ6 โมงทำรถเยี่ยเฟรมเริ่มทำรถเยี่ยเฟรมตอนค่ำแต่6 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนทำรถเฟรมในเกมแล้วพวกนี้อะไร
ไหนบอก run-in ไง
ก็ run-in ไง3 เกียร์
ดูแต่ละคนดิ
<coughs> แม่งเอาคิวต่อคิวตาห้อยมาด้วยก็ไปรุ่น4 วาล์วกันนะครับเนี่ย ยังไม่ได้แอคอะไรเลยดูดิ ลืมล่ำเลยเพราะวันนี้เราเน้นเข้าร่วมไม่ได้เน้นเข้ารอบอยู่แล้วนะฮะก็ชิวๆขี่กันชิวๆวัยรุ่นลุยบาร์กูก็มาเฮ้ยโคตรเท่เลยป่ะ จ้าไปหลังว่า อย่างเงี้ยนะครับผมเดี๋ยวรอหวดกันสัก3 เกียร์หน่อยแบบว่าเป็นน้ำจิ้มให้คนดูอาจจะโดนน้องๆแดกหรือว่าอาจจะแดกน้องๆก็ขออภัยในบางลีลาด้วยนะครับพี่ไม่ได้แอค เอาฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นไฟแดงฝั่งนู้น จอดคุยไฟแดงก็น่าจะพักโตเหมือนกันพี่บอกนะเวลาจอดไฟแดงนี่ว่าน้องๆเคยเสียวหลังกันบ้างไหม <laughs> ไอ้เหี้ยต้องหันหลังแงบต้องหันหลังแงบอยู่ตลอดนะ เดี๋ยว ไป ไปแล้วกู ไปแล้วจ้า ไปแล้วไปแล้วไปแล้วได้น้องชายออกเร็วพอเลย โอ้โหลูกจะเบรกไอ้สัตว์ ลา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  โอ้โหเยี่ยรันอินอยู่ ออกตัวก็ไม่ทันนะครับก็โดนน้องช้างแดกนะ ไอ้ช้างก็ไปก่อนแล้วจ้าไอ้เหี้ยโอ้โห ไอ้เหี้ยไหลออกก่อน <laughs> จ้าบจัดนะผมก็อย่างที่บอกนะครับเวลาไปขี่ทริปก็ขี่กันแบบสนุกสนานนะครับก็พยายามเขาเรียกว่าอะไรนะ พยายามออกตัวก่อนมันจะได้เปรียบนะครับ เนี่ยเป็นไงโอ้โหนี่ขนาดน้ำหนัก68โลนะเนี่ยยังเบียดน้องๆเขาได้นะก็ ฝากกันไปด้วยนะครับสจโนหนึ่ง ไง <coughs> ไป ชิวๆหน่อย เหมือนลูกจะเบรกเลยคนดูเบรกป่าวะ ไม่น่าจะเบรกหรอกกูว่า ไปกันต่อ มากันยังไง ตื้อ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 ท้ายปัดนี่ก็ไม่เอาเหมือนกันนะเมื่อกี้นี่ท้ายปัดกูละเซ็ง รอก่อน เดี๋ยวอันมันตามไป ไป ต่อเนื่องกัน นี่คือรถล่องของจริงนะคนดู ล่องไปเรื่อยนะ ทำไมรถมันสั่นๆไว้ไอ้สัตว์ ถ่วงข้อไม่ได้เปล่า <laughs> ถึงอันนี้ละเขาเรียกอะไรนะ บ้านฝางครับก็สำหรับใครที่ เจอพี่แถววัยรุ่นบ้านฝางตอนกลางคืนก็ ไม่ต้อง act อาร์ต smart dog มากนะก็คือพี่แบบมาขี่รถเล่นแบบกินลมชมวิวอะไรเงี้ย เนี่ยจะมีกลางคืนนี่มีสาวๆแถวนี้ด้วยนะ เฮ้ยนางสแตกลูกสิ้นกันซาบๆอยู่ มากหลาย นะครับก็ไปขี่มาดูกันนะครับผมแล้วขี่กลับ <laughs> เปล่าหรอกจริงๆพี่ขี่มาบ้านเพื่อนนะแบบว่าขี่รถเล่นเป็น feel แบบชิวๆอะไรมาเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยนะแจ่มไหม ไม่ได้ act โอ้โหอย่างแจ่ม มาดิไอ้หนู แล้วเยี่ยเฟรมมันรอดไหมเนี่ย ไอ้เยี่ยเฟรมอยู่ไหนเนี่ย โอ้โหเทศบาลทำงานกันไหมเนี่ย ไปแล้วจ้าไอ้ดู ไอ้ดู ไอ้ดู ไปแล้วจ้า <laughs> เอาบ้างเอาบ้างล่องๆหน่อยล่องๆหน่อยเอาบ้าง ออกไม่ทันมันอะมันตัวเล็กอะ แต่ท้ายได้อยู่ ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า ไปแล้ว <laughs> ก็ต้องบอกว่าถ้าจอดออกเลยสู้เด็กตัวเล็กไม่ได้จริงๆนะต้องตัวใหญ่หน่อยก็ สำหรับคลิปนี้นะครับไม่มีมากก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะสำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามไปที่หนึ่งที่หมดติดตาม Facebook ที่โชคบุญจันทร์ แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ